สวัสดีค่ะช่องเบียร์เสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะ สิไปไซกันแจ้งโต
ไอ้ผมสิ อันผมเป็นหมู่เจ้าบ่าวผมสิส่งเจ้าบ่าวครับ
แม่นนี่ติเสี่ยปุ๊เธอจะไปไหนใช่เหรอ
แม่นครับ
แล้วก็ก็นื่นนี่
ครับ
แต่งแต่งแบบที่ยังอันแต่งเมียวัดปลาครับ
ฮะ
แต่งเมียปลาครับ
เอาอีหลีติเนี่ย
ครับ
แม่นครับ
ฮะ
แต่งเมียปลาครับ
เอาสาธิตเจ้าไปไซสวัสดีค่ะสาธิต
สวัสดีครับ
สิพากันไปไซเนี่ย
ผม
เดี๋ยวใส่ช็อตที่
ไป หาผู้สาว
สิไปหาผู้สาว เอ้าเขาพูดปิดบอกโควิดนี่ ฮะ
นั่ง นั่งเล่นอยู่บ้านเขาครับ
อ๋อที่ไปนั่งเรียนอยู่บ้านเขาผู้ใดไปเนี่ย ทำทาบ่ฉันว่าเธอเธอสร้างเรื่องขึ้นมาใช่ไหมเธอเสี่ยปุ๊สวัสดีเสี่ยปุ๊เธอจะไปไหนนะ ฮะ
ไปใส่
เธอจะไปไหนเธอฟังเสียงฉันเธอจะไปไหน
บ่ได้ไปนำเขา
แม่นบ่ฉันเห็น
เออ
งุบงิบงุบงิบซุบซิบอยู่กับสาธิตเมื่อกี้เนี่ย
มื้ออื่นมื้ออื่นนั่นสิไป
เมื่อได้ที่ไปเอาคือยังต้องคือแต่งโตสนะ
สรุปแล้วใครส่งให้ก็ว่าให้ว่า
ฮะยังต้องเจ้าคือแต่งโตเจ้าใส่รองเท้าไปเฮ็ดหยัง
โอ้ยใส่เกือบไปซื้อครับยันเหยียบน้ำ
มันแม่นบ่ไปกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ไปส่งจะว่าแต่ละเทื่ออู้ยเป็นหน่อยนะเขาบ่ได้เด้
อ๋ออีหลีที่สาธิต อ๋ออีหลีที่เนี่ย
แต่งแต่งแบบปลานะครับ
อันไหนไหนไหน
แต่งแบบปลานะครับคือจังคือจัง
ตั้ง
เออที่
พาวัดปลาบวชนี่ครับ
ทีนี้ผมผู้เดียวแต่งตัวคือหมู่
คนต้องบวชยามค่ำ บวชยามมืดใช่นะครับ บัดอันนี้แต่งแต่งเมียปลา
ที่เรา
แต่งเมียปลา
ก็เลยเอากลางคืนนี่นะครับ
ไผที่เป็นเจ้าบ่าวแต่งเมียปลา
นี่ครับ
เอาอีหลีที่สาธิต เอาอีหลีที่เนี่ย โอ้ เอา เอา
เรารอว่าห้าขนาด
เดี๋ยว
อ๋อสิไปแต่งสาธิตสิไปแต่งเมีย
นะ
เอา
ทีนี้ส่งจะว่าได้เลย
สิไปส่งเจ้าบ่าวไผไผไผมีมีคนถ่ายคลิปหรือยัง
พรุ่งนี้ครับห้าโมงเช้าครับจังสิได้ไป เอ่อ ถ่ายเพิ่นนะครับนอนนัดเพิ่นไว้ห้าโมงเช้าครับพกเตี๋ยนะครับเด้อเปิดตัวนะครับเมียผู้สาวสาธิตมันเมียผู้สาว
ผู้สาวเสียสาธิตจะเปิดตัวช่อง กกแต้สตูดิโอ
ผู้สาวสาธิต
อันนี้สิพากันไปตีเนี่ยสิไปยามเบิ้งตีเนี่ย
เดี๋ยวจะไปทับทามเบิ่งครับ ไปคุยเบิ่ง
อ๋อสิไปทาบทามเบิ้งไปคุยเบิ้ง
อืม
เอามาสาธิตไปยืนห่างไอ้ปุ๊เบิ้ง
แล้วเขาจะให้ถ่ายคลิปบ่ถ้าไหนถ่ายเพิ่นก็จะเดินทางไป
อื
ถ่ายคลิปเปิดตัว
ม เอามายืนห่างยังตอกกันแล้ว
ผู้สาวสาธิต
เขาก็ค่อยค่อยเหนื่อยไปแล้ว
อืม
อ๋อสิไปคุยกับเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นสิให้ถ่ายคลิปบ่เสียมันบ่
เปิด
เขาค่อย
ผมบอกแล้วคันคันหักกันมันต้องเปิดตัวเด้คันบอกเขาบ่เปิดตัวเท่านั้นเขาเขาซุ่ม
เขา ค่อยเหนื่อยไปแล้ว
เขาอยากให้ไปมันบ่
อยากให้บัวหมุนหลัง
อ๋ออ๋อพี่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 โจ้ก็จะไปใช่ไหมพี่โจ้ พี่โจ้ น้องมุกเขาไอ้นี่นะเขาไม่ชอบนะน้องมุกอ่ะ
อืม พี่โจ้ไปไหนพี่โจ้จะไปล้อเกียน
อ๋อพี่โจ้จะไปล้อเกวียน
ผมไม่มีประวัติเรื่องนั้นผมมีแต่เมาหลับครับ
<laughs> พี่โจ้จะไปล้อเกวียนนะคะน้องมุก
อ่า
เออใครใครที่กำลังฟินฟินจิ้นจิ้นอยู่นะคะประกาศแล้วพี่โจ้จะไปล้อเกวียน
จะเรียกว่าจะเรียกว่า
ประวัติผมดีพี่
จะเรียกว่า
ไม่สันทัดผมไปแล้วผมก็เมาหลับ
อ๋อ
รอบก่อนไปกับสาธิตผมไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้สักลินไปเอาผมขึ้นรถ
อ๋อโอ้ เชื่อเชื่อพี่โจ้หน่อยนะ
เป็นไงกดกดเอวไปอย่างนี้
อ๋อสิกอดเอลไอปูไปอย่างสิเลย
กดกดเอวไปอย่างนี้
เออ
ไปบอกโดนหนึ่ง
ผู้ใดผู้ใด
ไอ้ ดันโจ
จันโจ้
อืมโอ้ยังตอกแต่งตัวรอก็มูได้สาธิต เปลี่ยนใส่รองเท้าบ่ เดี๋ยวผู้สาวเจ้า
โอ้ใส่
ที่บนรักมักไอ้ยังตอกสบอดแล้วคือแต่งตัวรอแท้พุ่นนะ
เดี๋ยว
เรียนนางต้องการ
อ๋อเสื้อแล้วมีเอกลักษณ์เด้น่ะนะ
เขาส่วนมาส่วน
แต่งตัวใส่แมสเลยนะไปไหนมาไหนใส่แมสเลยนะคะทีมงาน
แม่ใส่แม่
แมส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 อย่าลืม
ปกติผม ผมบ่ค่อยไปแบบนี้นะครับแต่ว่า
ลอกเกวียนนะเตี้ย
บ่ผมบ่เคยไปนะแต่ว่าปกติผมก็บ่ไป
ปกติบ่ไป
พ่อช่วงนี้ร้านปิดก็คือเพิ่นบอกว่าจะไปส่งบ้านผู้สาวเพิ่น
อ๋อร้านปิด
ผมก็เลยพาไปส่งซื่อๆเนี่ยครับ
เปิดร้านไปบ้านผู้เช้า
อ๋อจะสิไปร้านผู้สาวบ้านผู้สาว
ถ้าไปร้านผมบ่ไปนะ
แม่นบ่
แม่ครับ
แค่
คนดี
มองตา
ตาก็รู้เลยครับ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอคิดตัวเบเบ้
ไอ้สาธิตขึ้นได้ใจ มึงนี่แหละเป็นคู่พากูไปเลย
<laughs> คิดตัวเบเบ้นะคะคิดตัวเบเบ้นะ
เขามาเปิดครับเลยไปส่ง
ปาดปาดปาดยังตอกเอาเสียงเสียงเสียงอย่าสูบเนี่ยปาด
เงิน
ต้องมุกจะหน่อยใจเด้อ
อ้าว
ไอ้บ่เคยนอกใจจักเทื่อเด้อ
แม่บอกแตกนี่
แม่บักแตกเจ้าจำได้ตัว
แม่น้องแป้งเลย
ถึงตัวไปกินปลาตลาดได้ไหมเนี่ย
เออโอ้โหแล้วเต็มยศเด้อ
ถ้าไปปกติจีบไปนะครับอันนี้หุ้มคอพร้อมใส่
โอ้ยกางเกงเดี๋ยวที่
ไอ้แต่งตัวก็จริง แต่ว่าไอ้บ่เคยนอกใจเจ้าเด้
ไปกินผักอยู่ตลาดเดินสี
สาธิตสาธิตสาธิตอยากได้กางเกงแบบนี้บอสเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้
บ่เออผมสอนเนาะ
<laughs>
ฮอดยามมองอะไรอยู่นี่
เราถอดลำบาก
กูกันไก่แหกออกเลย
สามมือยังถอดเท่านึงก็ได้เด้มันเท่
ผมผมใส่ลงแบบนี้มา
อ่า
ผู้ตาว่าอย่าอย่าใจมัน
<laughs> เป็นอย่างเราคือว่าจังสั้น
มัน
มันเสียเวลาดิ
มันโดนยาก
เสียเวลาเนาะ เออสติถอดได้มันก็โดน
เพิ่นไปเอาบุญนะครับกัน เอาบุญเอาบุญ
เอา เขาก็เลยรัดกุมไว้ก่อนไง
ใช่เรามีความสุขกัน
ถ้าไปเจอเจ้าสาวตัวเขาหามตัวหามเอาไว้แล้วเขาก็ต้องรัดกุมไว้ก่อนเนาะ
น้อง
ถอดยากนะ
อันอันไหนแล้วไปพ่อผู้สาวยังก็
เดี๋ยว
ไปปกติก็บ่อยากพาเราไปหรอกครับเป็นห่วงนะครับ แต่
ตลาดที่เดือนไหน
สิตัวเราโดนแล้ว
เดินแล้ว
ก็เลยเอ้าซอยเรากัน
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเองเขาถามอยู่
ได้บุญกุศลไป
เอฟ ซี เขาถามอยู่ ไปว่าเป็นเลยวะแทนไปว่าเป็นเลย
บ่ บ่ครับบ่บ่เคยไปเลยครับ
เอ่อกกล้วยแถวนี้ไหลอยู่
แล้วก็บ่ ครับผมก็กล้วยร้ายเนาะ
<laughs>
ไปส่งเราก็สิได้บุญเรามีความสุขของเรานะครับเนาะ
อ๋อ
ชีวิตนี้เราให้เรามีความสุขซะให้เราม่วนซะ
เออ
ม่วนอย่างเดียวนะสาธิตจวดอย่างเดียวแม่นวะ
แก้วมา
เกิด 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 มึงเกิดมาเพื่อหยัง
เออ
เกิดมาย้อน บ่ให้มันหนีเดียว
ไปยังไปส่งยังไปส่ง
เอาไปส่งกันป่ะนี่
ยังบ่
อย่า
เอ้ย
บ่ไปมื้ออื่นสิไปรับ
เอาเธอไม่ได้ไปเหรอ
แทนไปส่งมื้ออื่นเช้าสิไปรับ
อืมขอ
หามึงเอาเดินมา
นะ
อะไรเรา
อืม
หาโมงเช้าบ่นะครับหาโมงเช้าเนาะ
ครับ
เออแต่งตัวให้เรียบร้อยเด้ออืม
ดังดูบนลำนา
มันจะไม่ใช่ไปใหญ่
สั่นสั่น
สันสันสูสันสู
เมื่อเมื่อเมื่อนั่นเพิ่นไทยมิวสิกนั่นเขาบอกว่ามอไซค์ดาดขาเจ้าแม่นบ่
บ่
เป็นยังอะนะ
สันเดียว
มัน
ใจสั่น
มัน
ตื่นเต้วอะ
อยากดีบากบัก
พอติ
บัก บักพ่อ
แต่ว่ามื้อนี้เราบ่อยู่เด้พอ
พี่โจขึ้นหน้าเขา
โอ้ตาแป้งใช่ไหม เอามาเข้ากล้องฝาก
ทาแป้งน้องมุกทักมาเลยทาแป้งอะไรเมื่อกี้
ไหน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 มาคุยสักหน่อยดิเอามาคุยสักหน่อยสิพี่โจ้เอายืนยืนข้างสาธิตหน่อย
พี่โจ้ไปหา ไปหาน้องใหม่ใช่ไหม
เอ๊ะจะไปหาน้องไหม
จำคราวนั้นได้ไหมผมไปนอนอยู่ใต้กกไม้ไม่หัวซาผมเล้ยอะจำคราวนั้นได้ไหม
โอ ย โอ้ยผมมันเสีย
ถิ่มเขาเขาเมาเขาไปนอนใต้กกไม้เลย โอ้ยสักกะลิ้นนั่นไปหาเมาขึ้นรถนะ
เป็น
ไม่รู้เรื่องเลยเจ้า
ไอ้ซักก็ไปมัน
เจ้า
เที่ยวก้อนสักกะลิ้นไปเขาไปเมาอยู่ใต้กกไม้
เอ้ย เจ้าเจ้า
เพื่อนน่ะขึ้นห้องเพื่อนขึ้นห้อง
ฟังได้ฟังสาธิตดู
เจ้าเจ้ากดเอาไปยังเป็นชั่วโมง
กดเอลไพเป็นชั่วโมง
โอ้ยบอกไปทั่ว
พี่โจ พี่โจกดกดกดเอลสาวได้เป็นชั่วโมง
บอกไปทั่วเราบอกไปทั่วไหลเจ้าบอกไปทั่วไหล
ถึงใจไหม
โอ้จัดได้หมดเลย
เอากดเอลไพ
ก็เดี๋ยวเขาไม่ได้ยังก่อยเมา
กดเอลไพกดเอลไพสาธิตว่ามา
กดเอาเราผมเนี่ย
กดเอลผู้สาวสาธิตอืมพี่โจนะ
โอ้ลูกศิษย์วันนั้น ศิษย์ก็อาจารย์นี่สั่น
เราเลือกคนอื่นพี่ปุ๊เราเลือกคนอื่นนะ
ลูกศิษย์ก็อาจารย์เลย
น้องมานั่งข้างผม
อ๋อ
แต่ผมไม่พี่เลยนะพี่ลิผมเมาแล้วผมไปนอน
ใช่เหรอ
เออสไตล์ผมอะ
ลูกศิษย์ก็อาจารย์
ใช่เหรอพี่โจเนี่ยใส่เสื้อสีเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่
นวดใจ
มันพอใจพอใจแฮง
นวดใจ มันเป็นศิษย์พี่
เดินทางเราจะบ้า
ได้
ศิษย์พี่กับศิษย์น้อง
ไปไป
ศิษย์พี่กับศิษย์น้องวะ
อ่า
โอ้มาทาน
เออ
อ่าแล้วเธอไปส่งไหมเนี่ย
ไป
อ๋อไม่ได้ไปเสียปุ๊ไม่ไปเออเสียปุ๊หักเมียนะคะหักครอบครัวไปหาลาบ๊ายบาย
สวัสดีครั
บ๊ายบาย
เมื่ออื่นหาโมงเช้านะคะเจอกันที่ช่องเสียปุ๊นะคะ
บ บ๊ายบาย
ไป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 บาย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 อย่าลืมใส่แมสด้วยนะแต่ละคน
เอามาแล้วเอามาแล้ว
จ้าจ้า
ได้ไหม ดีมาก
อะไรพี่โจ
ไป
เดี๋ยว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 สาวมุกจะมาดู
ผมไม่น่าเปิดสาธารณะให้มุกเลยอ่ะวันเนี้ย เด้งเต็มเลยอ่ะไม่รู้ใครแอบมา
อาจารย์เหน่งพาไปใช่ไหมเนี่ย อ๋ออาจารย์เหน่งพาไป ไปแล้วนะคะ เข้าไปแล้ว เอาขนของสมโนคว้าไปน้ำทีเนี่ย เอาเสื้อผ้าไปด้วยเหรอสาธิต
ฮะ ไปทางนี้อ่ะโอเค ไปทางไหนหรอ นั่งหลังเลยเห็นนั่งหลังเจ้าตัวใหญ่ เจ้าเดี๋ยวมาเนี่ยเจ้าเจ้าเขามาก้อนเนี่ยเจ้าตัวน้อย
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
มามาพี่ขึ้นทางนี้
มานี่
อ่าเราจะขึ้นทางไหนขึ้นทางไหน